เมื่อเอ่ยถึงเดือนสิบเอ็ด หลายคนคงนึกถึงช่วงเวลาสำคัญของพุทธศาสนา นั่นคือ วันออกพรรษา วันที่พระภิกษุสงฆ์ออกจากการจำพรรษาอยู่ประจำวัดเป็นเวลาสามเดือนเต็ม คำว่าออกพรรษาหมายถึงการสิ้นสุดฤดูพรรษา หรือช่วงเวลาที่พระภิกษุสงฆ์ได้จำพรรษาอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตามพระวินัยบัญญัติ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันเข้าพรรษาคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ตลอดระยะเวลาสามเดือนนี้ พระภิกษุจะไม่เดินทางไปค้างแรมที่อื่น เว้นแต่มีเหตุจำเป็น และจะตั้งใจอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรม ฟังธรรม แสดงธรรมและอบรมตนให้มั่นคงในพระธรรมวินัย การจำพรรษามีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ในสมัยนั้น ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติเรื่องเข้าพรรษา พระภิกษุจะเดินทางเผยแผ่ธรรมไปทั่วทุกสารทิศ แม้ในฤดูฝน จนบางครั้งเหยียบพืชผลหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ ชาวบ้านจึงตำหนิติเตียนว่า พระภิกษุไม่รู้จักพัก ไม่รู้จักเห็นใจสัตว์อื่น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนั้น จึงได้ทรงบัญญัติให้ภิกษุทั้งหลายอยู่จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่ง เพื่อพักผ่อนและปฏิบัติธรรมอย่างสงบในฤดูฝน ถือเป็นการให้โอกาสแก่ชาวบ้านได้มาทำบุญใกล้ชิดพระมากขึ้นด้วย และเมื่อครบกำหนดสามเดือน ก็จะมีวันออกพรรษา ซึ่งหมายถึงวันสิ้นสุดแห่งการจำพรรษา เป็นวันที่พระสงฆ์จะออกจากวัดเพื่อจาริกเผยแผ่ธรรมต่อไป และเป็นวันที่ชาวพุทธทั้งหลายถือว่าเป็นวันแห่งบุญใหญ่ เพราะเป็นการสิ้นสุดพรรษาแห่งการบำเพ็ญเพียร ตามคัมภีร์กล่าวไว้ว่า วันออกพรรษานี้ตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือนเต็ม เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระองค์จึงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ณเมืองสังกัสสะ พร้อมด้วยเทวดาและพรหมจำนวนมาก เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายต่างมารอรับเสด็จอย่างหนึ่งแน่น ภาพแห่งพระพุทธองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์นั้น กลายเป็นเหตุให้วันออกพรรษามีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเป็นวันที่โลกและสวรรค์มาบรรจบกัน วันแห่งความปลื้มปิติของเหล่ามนุษย์และเทวดา หลังจากวันออกพรรษา ชาวพุทธจึงนิยมทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และถวายผ้ากฐินแด่พระภิกษุที่จำพรรษาครบสามเดือน ถือเป็นการสืบต่อบุญใหญ่ที่เริ่มจากเข้าพรรษาและมาสิ้นสุดลงด้วยความปีติในวันออกพรรษา นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการทำวัดขอขมาพระรัตนตรัย เพราะช่วงออกพรรษาถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุ และพุทธศาสนิกชนได้ขอขมากรรมซึ่งกันและกัน ทั้งในสิ่งที่ตั้งใจหรือเผลอทำล่วงเกินกันในช่วงเข้าพรรษา และในบางท้องถิ่น โดยเฉพาะภาคอีสาน จะจัดประเพณีบุญออกพรรษา หรือที่เรียกว่าบุญเดือนสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสองของสิบสี่ เป็นบุญใหญ่ที่สืบทอดกันมายาวนานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และแสดงถึงความกตัญญูต่อพระรัตนตรัยและพระสงฆ์ที่ได้จำพรรษาครบถ้วน ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย การทำบุญออกพรรษาอาจมีรูปแบบแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนา และความเชื่อว่าช่วงออกพรรษาเป็นกาลแห่งการรับบุญครั้งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่สวรรค์เปิดทางให้เทวดา มนุษย์ และวิญญาณผู้รอคอยบุญได้ร่วมอนุโมทนาไปพร้อมกัน เริ่มจากภาคอีสาน ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่อง ยี่สิบสองของสิบสี่ ที่นี่ประเพณีบุญออกพรรษาถือเป็นหนึ่งในพิธีบุญสำคัญที่สุดของปี ชาวบ้านจะพากันตื่นแต่เช้า เตรียมข้าวปลาอาหาร น้ำอบน้ำ และของถวายใส่บาตร เพื่อตักบาตรในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งเรียกกันว่า บุญออกพรรษา หรือบุญเดือน สิบเอ็ด หลังจากตักบาตรเสร็จ จะมีการจัดงานบุญที่วัด มีทั้งการฟังธรรม เวียนเทียน จุดประทีปโคมไฟ และกิจกรรมที่มีชื่อเสียงมากในภาคอีสานคือ ไหลเรือไฟ โดยเฉพาะในจังหวัดนครพนม มุกดาหาร หนองคาย และอุบลราชธานี พิธีไหลเรือไฟนั้น ชาวบ้านจะร่วมกันตกแต่งเรือด้วยไม้ไผ่ กระดาษสี ตะเกียง เทียนและธูป ประดับลวดลายสวยงามเพื่อสักการะพระพุทธเจ้าและบูชาพระแม่งคา เมื่อถึงค่ำคืนวันออกพรรษา จะจุดไฟให้เรือสว่างไสวแล้วปล่อยล่องไปตามสายน้ำโขง แสงเทียนนับพันลอยไปพร้อมกระแสน้ำ เปรียบดังการส่งบุญไปสู่ผู้ล่วงลับ และเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกให้ไหลไปกับสายน้ำ ส่วนภาคกลางจะมีพิธีตักบาตรเทโว คำว่าเทโว มาจากคำว่าเทโวโรนะ หมายถึงการเสด็จลงจากสวรรค์ของพระพุทธเจ้า ในวันนี้วัดหลายแห่งจะจัดให้พระภิกษุเดินลงบันได หรือทางลาดยาวจากอุโบสถลงมายังลานวัด จำลองเหตุการณ์เสด็จลงจากดาวดึงส์ของพระพุทธองค์ ประชาชนจะนั่งรอตักบาตรด้วยความศรัทธา บางที่มีการประดับดอกไม้ ตั้งเครื่องบูชา และบรรเลงเพลงธรรมประกอบเพื่อให้เกิดบรรยากาศสงบงาม ในภาคเหนือ ชาวล้านนาจะเรียกบุญออกพรรษาว่า ออกวัดสา มีพิธีจุดผางประทีปหรือจุดโคมไฟบูชาพระเจ้า แสงจากผางประทีปจะประดับตามบ้านเรือนและวัดวาอารามทั่วเมือง เป็นสัญลักษณ์ของแสงธรรมที่จะส่องสว่างในใจผู้คนหลังจากผ่านพรรษาแห่งการฝึกฝน ส่วนทางภาคใต้ มีการทำบุญตักบาตรฟังธรรมและทอดผ้าป่าหลังออกพรรษา บางพื้นที่ยังคงรักษาประเพณีลากพระซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวใต้ พระพุทธรูปจะถูกอัญเชิญขึ้นบนเรือหรือเกวียน แล้วชาวบ้านจะช่วยกันลากไปทั่วหมู่บ้านเพื่อให้ผู้คนได้ร่วมสักการะ เชื่อว่าเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดสัตว์หลังออกพรรษา ประเพณีบุญออกพรรษาในแต่ละภาค ไม่เพียงเป็นพิธีกรรมทางศาสนา แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงรากเหง้าวัฒนธรรมของคนไทย ที่ยึดโยงกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ทุกแสงเทียนที่ลอยในแม่น้ำ ทุกข้าวตอกดอกไม้ที่ถวายพระ ล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความสามัคคี และการระลึกถึงบุญคุณของพระธรรมคำสอน บุญออกพรรษามิใช่เพียงพิธีกรรมที่ทำกันตามประเพณี แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการปลุกจิตใจให้ตื่นรู้ เป็นวาระแห่งการเริ่มต้นใหม่ของทั้งพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน หลังจากผ่านพรรษาแห่งการสำรวมกายวาจาใจ บัดนี้คือเวลาที่จะนำแสงแห่งธรรมออกไปสู่โลกกว้างอีกครั้ง สำหรับพระภิกษุ วันออกพรรษาหมายถึงการสิ้นสุดการจำพรรษา เป็นช่วงเวลาที่จะออกธุดงค์เดินทางเผยแผ่พระธรรมคำสอนแก่ญาติโยม เพื่อให้ธรรมะได้ขยายออกไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกล บางท่านออกเดินเท้าเป็นพันกิโลเมตร ผ่านป่าผ่านภูเขา ถือเป็นการปฏิบัติภาวนาในรูปแบบแห่งความเพียร ส่วนสำหรับญาติโยม วันออกพรรษาเปรียบเหมือนการสิ้นสุดแห่งการกักเก็บบุญ เพราะตลอดเข้าพรรษาผู้คนจะถือศีล งดเหล้า ทำบุญ ฟังธรรม และสวดมนต์ จนถึงวันออกพรรษา บุญที่สั่งสมไว้เปรียบดังแสงทองที่รอเปล่งประกายออกมา ในวันนี้ผู้คนจึงแห่กันไปทำบุญใหญ่ เพราะเชื่อว่าอานิสงส์แห่งวันออกพรรษา จะช่วยชำระกรรมเก่า เปิดทางให้ชีวิตใหม่ที่สว่างกว่าเดิม ตามพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำบุญในวันออกพรรษาด้วยจิตบริสุทธิ์ จะได้อานิสงส์แรงกล้าเทียบเท่าการบำเพ็ญเพียรในตลอดสามเดือนเข้าพรรษา เพราะวันออกพรรษาเป็นวันที่เทวดาและพรหมมาร่วมอนุโมทนา และยังมีอีกความเชื่อหนึ่ง ว่าในคืนวันออกพรรษา ดวงจันทร์จะสว่างที่สุดในรอบปี เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาที่ส่องผ่านความมืดของอวิชชา ผู้ใดสวดมนต์แผ่เมตตาหรือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในคืนนี้ จิตจะผ่องแผ้วเป็นพิเศษ เสมือนเปิดประตูใจรับแสงธรรมอย่างแท้จริง ในทางธรรมะ บุญออกพรรษาเปรียบได้กับการออกจากการหลับไหลของจิต สามเดือนแห่งเข้าพรรษาคือการฝึกสติ ฝึกละความชั่ว ทำความดี และชำระใจให้ใส เมื่อถึงวันออกพรรษา คือเวลาที่จิตที่ฝึกดีแล้ว จะพร้อมออกไปเผชิญโลก พร้อมนำความเมตตาความอดทน และปัญญาไปใช้ในชีวิตประจำวัน พระอาจารย์หลายรูปมักสอนว่า วันออกพรรษาเป็นเสมือน วันออกจากความมืดของใจ เพราะเมื่อคนได้ฝึกจิตอยู่กับธรรมตลอดสามเดือน ความโลภความโกรธความหลงจะเบาบางลง และเมื่อถึงวันออกพรรษา เขาจะเห็นทางแห่งความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สุขจากทรัพย์สินหรือชื่อเสียง แต่สุขจากความสงบของใจ ในบางวัดจะมีการจัดพิธีแผ่เมตตาใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเชื่อว่าในช่วงออกพรรษา วิญญาณเร่ร่อนหรือเปรตจะได้รับส่วนบุญได้ชัดเจนที่สุด จึงถือเป็นการช่วยให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นพ้นทุกข์ และเป็นการฝึกจิตของผู้ให้ให้เปี่ยม ด้วยความเมตตาไม่ยึดติดในบุญของตนเอง แท้จริงแล้ว บุญออกพรรษาไม่ได้มีคุณค่าที่จำนวนข้าวของหรือเงินทองที่ถวาย แต่คุณค่าอยู่ที่เจตนาของใจ การรู้จักให้อภัย การขอขมา การตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความดี คือแก่นแท้ของบุญที่แท้จริง ผู้ใดที่รู้จักใช้วันออกพรรษาเพื่อขัดเกลาจิต ย่อมได้รับบุญใหญ่ที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งของใดๆ เพราะบุญนั้นเกิดจากความเข้าใจในธรรม และการลงมือทำด้วยเมตตาและสติ ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณ วันออกพรรษาไม่เพียงแต่เป็นวันที่พระสงฆ์ออกจากการจำพรรษาเท่านั้น แต่ยังเป็นวันแห่งเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น พร้อมกันทั้งในโลกมนุษย์และเทวโลก เพราะตรงกับวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากทรงจำพรรษาอยู่บนนั้นเป็นเวลาสามเดือนเต็มเพื่อโปรดพระพุทธมารดา ในคัมภีร์พระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสสู้แล้ว พระพุทธมารดาซึ่งสิ้นพระชนม์ไปแล้วนั้นได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธเจ้าทรงเห็นด้วยพระญาณว่าพระมารดายังไม่ได้ฟังธรรม จึงเสด็จขึ้นไปจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระนางสิริมหามายาและเหล่าเทวดาพรหมทั้งหลาย พระองค์ทรงแสดงธรรมอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ตลอดสามเดือนเต็ม จนเทวดาทั้งหลายเกิดปิติซาบซึ้งในธรรมคำสอน เมื่อครบพรรษา พระอินทร์จึงได้สร้างบันไดทอง เงิน และแก้วมณีสามสาย ทอดลงจากสวรรค์มายังเมืองสังกัสสะ เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์โดยมีเหล่าเทวดาและพรหมติดตามมาอย่างมโหฬาร สวรรค์และโลกมนุษย์สว่างไสวไปทั่วทั้งแผ่นดิน พระพุทธองค์ประทับยืนอยู่กลางระหว่างโลกทั้งสาม เปล่งรัศมีเจิดจ้าครอบงำทั่วหมื่นโลกธาตุ นั่นคือเหตุแห่งวันเทโวโรณะ หรือที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าวันตักบาตรเทโว เมื่อพระองค์เสด็จถึงพื้นโลก เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายต่างมารอรับเสด็จด้วยความปิติ บางคนกล่าวว่าพระรัศมีของพระพุทธเจ้าส่องไปถึงแม่น้ำคงคา บางตำนานเล่าว่าดอกบัวพันกลีบได้เบ่งบานรับพระบาทของพระองค์ แม้แต่สัตว์น้อยใหญ่ยังสงบนิ่งในค่ำคืนนั้น ราวกับธรรมะได้แผ่ไปทั่วทั้งสากลจักรวาล เมื่อเหตุการณ์นั้นจบลง ชาวโลกต่างเกิดความเลื่อมใส และพร้อมใจกันทำบุญในวันนั้นเป็นครั้งแรก นับแต่นั้นมาทุกปีในวันออกพรรษา จึงกลายเป็นวันที่ระลึกถึงเหตุการณ์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นวันที่มนุษย์ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า และถือเป็นวาระเริ่มต้นของการทำบุญใหญ่ เช่นการทอดกฐินการแผ่เมตตาและการขอขมา ในบางตำนานของล้านนา ยังกล่าวว่าในคืนวันออกพรรษา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์แสงแห่งพระธรรมได้แผ่ลงมาสู่โลกมนุษย์ ผู้ใดตั้งจิตสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในคืนนั้น จะได้รับแสงแห่งธรรมเข้าสู่ดวงใจ เป็นดั่งการชำระบาปกรรมที่ซ่อนอยู่ในอดีตให้เบาบางลง อีกตำนานหนึ่งจากภาคอีสานเล่าว่า หลังจากพระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากดาวดึงส์เหล่าเทวดาได้โปรยดอกไม้ทิพย์จากสวรรค์ บางดอกหล่นลงน้ำโขง เกิดเป็นแสงเรืองรองลอยไปตามสายน้ำ ชาวบ้านจึงเรียกว่าไฟพญานาค ซึ่งปรากฏขึ้นทุกปีในคืนวันออกพรรษา เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพของพญานาคต่อพระพุทธองค์ แม้ในทางวิทยาศาสตร์จะมีคำอธิบายที่ต่างออกไป แต่สำหรับชาวพุทธผู้มีศรัทธา ไฟพญานาคในวันออกพรรษาไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงพระธรรมคำสอน ให้ระลึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจของทุกคน เพียงแต่เราต้องจุดแสงแห่งศรัทธาให้สว่างขึ้นจากภายในตน ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ประเพณีบุญออกพรรษาจึงไม่ได้เป็นเพียงพิธีทางศาสนา แต่เป็นสายใยแห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงคนไทยกับพระพุทธศาสนาไว้อย่างแน่นแฟ้น ทุกครั้งที่ถึงเดือนสิบเอ็ด เสียงระฆังวัดจะดังกังวาน เตือนให้เราระลึกว่าชีวิตนี้สั้นนัก หากยังมีลมหายใจ ก็จงใช้โอกาสนี้สร้างบุญสร้างเมตตาและปล่อยวางสิ่งที่ค้างคาในใจ เพราะเมื่อถึงวันออกพรรษา มิใช่แค่พระภิกษุออกจากพรรษา แต่เป็นวันที่เราทุกคนควรออกจากความมืดในใจของตนเช่นกัน หลังจากวันออกพรรษาผ่านไป ยังมีอีกหนึ่งบุญใหญ่ที่สืบเนื่องต่อมาทันที นั่นคือบุญทอดกฐิน ซึ่งถือเป็นการถวายผ้ากฐินแด่พระภิกษุผู้จำพรรษาครบสามเดือน เพื่อให้ท่านได้เปลี่ยนผ้าไตรจีวรใหม่ตามพระวินัย การทอดกฐินจึงไม่ใช่เพียงการถวายผ้า แต่เป็นการร่วมแรงร่วมใจของญาติโยม ทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชน ช่วยกันจัดเตรียมขบวน ทำโรงทาน และถวายของจำเป็นต่อสงฆ์ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ทำได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะมีกำหนดถวายได้ภายในหนึ่งเดือนนับจากวันออกพรรษา ในสมัยพุทธกาล พระภิกษุจากเมืองพาราณสีได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี แต่ด้วยระยะทางไกลและอยู่ในช่วงเข้าพรรษา พวกท่านจึงต้องรอจนถึงวันออกพรรษาจึงจะเดินทางต่อ เมื่อถึงแล้วจีวรของท่านทั้งหลายชำรุดมาก พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้ากฐินจากญาติโยมได้ ตั้งแต่นั้นมาประเพณีทอดกฐินจึงเกิดขึ้นและสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากบุญกฐินแล้ว หลายพื้นที่ยังจัดพิธีตักบาตรเทโวในวันถัดจากออกพรรษา เพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วัดต่างๆจะจัดขบวนตักบาตรโดยให้พระภิกษุเดินเรียงแถวลงจากบันไดสูงหรือภูเขา จำลองเหตุการณ์เสด็จลงจากสวรรค์ ญาติโยมต่างน้อมถวายข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มมัด และของหวานตามประเพณี พิธีเหล่านี้ นอกจากจะเป็นการสร้างบุญกุศล ยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมและความศรัทธา เชื่อมโยงคนในชุมชนให้กลับมารวมกันด้วยหัวใจแห่งศรัทธาในพระธรรม ในมิติทางจิตวิญญาณ บุญออกพรรษาเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้ ออกจากความมืดในใจของตนเอง เพราะตลอดสามเดือนแห่งพรรษา พระภิกษุฝึกละกิเลส ฝึกสำรวมกายใจ ส่วนญาติโยมก็ฝึกละบาย ฝึกทำบุญ ฝึกให้ทาน เมื่อถึงวันออกพรรษา ไม่เพียงแค่สิ้นสุดของฤดูฝน แต่เป็นการเริ่มต้นของฤดูแห่งความสว่าง เป็นเวลาแห่งการเปิดใจใหม่ ตั้งมั่นในความดี และระลึกว่าชีวิตนี้ไม่จีรังยั่งยืน ทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างบุญ ดังที่พระอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุญออกพรรษาไม่ได้อยู่ที่พิธีใหญ่โต แต่อยู่ที่ใจเราละชั่วทำดีมีเมตตา ทุกครั้งที่เสียงระฆังดัง คือเสียงเตือนให้เราระลึกว่าบุญไม่ต้องรอวันสำคัญ เพียงเรามีจิตที่คิดดีพูดดีทำดีในทุกวัน นั่นแหละคือบุญออกพรรษาในหัวใจ บุญออกพรรษา คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ระลึกถึงการสิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังโปรดพระมารดา เป็นจุดเริ่มของการทอดกฐิน การตักบาตรเทโว และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยบุญกุศล ความหมายแท้จริงของวันออกพรรษา คือการออกจากความมืดในใจ และบาปและความโกรธความหลง แล้วเริ่มต้นสร้างแสงแห่งศรัทธาใหม่ในชีวิต ให้วันนี้ เป็นวันที่เราทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ใจเราสว่างดังแสงธรรม ให้ทุกลมหายใจต่อจากนี้เต็มไปด้วยความเมตตา สติ และปัญญา